มาแล้ว 3 วิธีหลุดจากวงจรเจ็บออดออดแอดแอดค่ะ ใครเข้ามาแล้ว พิมพ์สวัสดีค่ะกันได้เลยเนาะ ไม่ได้มาตั้งนาน คิดถึงกันไหมนี่ พอดีไปหาข้อมูลมาเยอะมากแล้ว เจอข้อมูลดีๆเลยอยากเอามาสอนต่อเพราะเฟิร์นรู้ว่า มีอีกหลายคน ต้องการข้อมูลด้านสุขภาพที่ดีที่สุด เจ๋งที่สุด ถูกต้องที่สุด แบบ ต้องทำยังไง แบบบางทีคนไข้ก็จะบอกว่าหมอบอกมาเลยว่าต้องทำยังไงใช่ไหม จะได้ไปทำมาแล้วก็ไม่ต้องมาเป็นอย่างนี้อีก ไม่มีใครอยากจะป่วยถูกไหมคะ ไม่มีใครอยากจะ เป็นนั่นเป็นนี่ใช่ไหม อ่ะ เช็คภาพเสียงกันก่อนใครเข้ามาใหม่ บอกเสียงชัดภาพชัดหรือเสียงดังไปก็บอกได้ไหม ได้ไหม <laughs> ได้นะ อยากจะถือไมค์ จะได้เสียงดังๆเนาะ เพราะว่าปกติเป็นคนเสียงเบา เราเลยต้องเอาไมค์มาใกล้ๆปากนั่นแหละ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาใหม่ ทักทายกันได้เนาะ แล้วก็ ฝากแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นรู้ว่าข้อมูลวันเนี้ยใครเข้ามาฟังโคตรโชคดี แล้วมันโคตรเป็นประโยชน์เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวแชร์ก่อนเนาะ เฟิร์นก็จะแชร์ช่วยแชร์ด้วยเนี่ย แชร์ไปให้เพื่อนเห็นเยอะๆ จะได้ รับรู้ข้อมูลดีๆอย่างนี้เยอะๆเนาะ เพราะว่าข้อมูลสุขภาพเนี่ยมันสำคัญมาก โดยเฉพาะเราเนี่ยอายุเพิ่มขึ้นทุกวันเราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นทุกวันถูกไหมคะ ถูกไหม ใครถูกพิมพ์ถูกมาได้เลยค่ะ แชร์ให้ตัวเองก่อนเนาะ เป็นตัวอย่างที่ดีก่อน <laughs> บอกให้คนอื่นแชร์เราก็ต้องแชร์ถูกไหม แชร์ไปหน้าเฟซสิ อ้าว แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ฟังเพลงไปก่อนเนาะ เพลงแคนนอนเพราะๆ ใครเข้ามาใหม่อยากรู้จักชื่อ เฟิร์นอะอยากรู้จักชื่อคนในเพจมากเลย ใครเข้ามาใหม่พิมพ์ชื่อ เล่นมาก็ได้เนาะ จะได้เรียกชื่อกันถูก แชร์ไปยัง โอเค มาแล้วนะ แชร์แล้วจ้า มา ตื่นเต้นอะไม่ได้มาไลฟ์นาน <laughs> ขอแป๊บหนึ่งเนาะ <laughs> เสียงดังไหมคะ ไผ่บอกว่า ภาพเสียงชัดเจนดีค่ะ โอเค ภาพเสียงชัดเจนดี เริ่มเลยไหม มา เดี๋ยวเรา ในหัวข้ออะไรลืมละ ปิดเพลงกันก่อนเนาะ 3 วิธีหลุดจากวงจรเจ็บออดออดแอดแอด นี่ หรือเจ็บออดออดแอดแอดก็ไม่รู้เนาะ นี่ <laughs> เล่นเล่นเล่นตัวเอง ไม่เล่นละ มา เรามาโหมดจริงจัง เราเป็นหมอ คุณเป็นคนไข้อะ หรือไม่เป็นคนไข้ก็เป็นคนที่แข็งแรง ไฟมันสะท้อนไหมอะ มันสะท้อน เราจ้องตากันเลย มันมีแว่นตาละ คุณ เบื่อไหมที่แบบ ป่วยอีกละ ต้องไปหาหมออีกแล้ว บางทีเราไปหาหมอเราก็ไม่รู้สาเหตุใช่ไหมว่าตกลงเราเป็นอะไรกันแน่ ได้แต่ยามา ซ้ำแล้วแบบบางทีหมอก็ไม่บอกด้วยว่าสรุปฉันเป็นอะไรกันแน่เนี่ย จ่ายแต่ยาแก้ปวดยาพารายาคลายกล้ามเนื้ออะไรมาก็ไม่รู้เนาะ กินไปแล้วก็หายแป๊บนึงแล้วก็เป็นอีกละ สุดท้ายก็วนลูปกลับไปหาหมออีก เนาะ เป็นเพื่อนก็รำคาญแทนนะ เห็นแบบบางเพื่อนบางคนชอบไปหาหมอใช่ไหม กลับมาก็ได้ยาเดิม กินยาเดิม ซึ่ง บางทีเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกันเยอะเนาะ หมอบางคน แต่บางคนก็ดี ดีมากให้คำแนะนำดีมาก แต่คนไข้ไม่ทำค่ะ ก็จบเหมือนกัน แต่รู้นะว่าคนที่เข้ามาดูเข้ามาฟังเนี่ย เป็นคนรักสุขภาพ ดังนั้นมันถูกแล้วที่คุณมาฟังไลฟ์นี้ โอเค เห็นคอมเมนต์ดีเยี่ยม แล้วคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่เซ็งแบบ ป่วยอีกละ งานเราก็ไม่ได้อยากลาถูกไหม เพราะคุณเป็นคนดีใช่ไหม เราก็ไม่ได้อยากลางานบ่อยๆ ไม่รู้เจ้านายจะว่ายังไง เราก็ไม่อยากเป็นคนที่ป่วยอีกแล้วอะ บางทีคุณอาจจะแบบ ศุกร์เสาร์อยากไปเที่ยว เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์ทำงานมาเยอะแล้ว แต่พอจะไปเที่ยว เอ้า ป่วยซะงั้น เพราะว่าพอป่วยแล้วไปเที่ยวมันก็ไม่สนุกใช่ไหม วันนี้เฟิร์นเลยอยากเอา3วิธีมาให้คุณค่ะ คัดมาละสรุปมาให้แล้วว่าต้องทำยังไงกันแน่ถึงจะไม่ต้องป่วยแบบเนี้ย หรือแบบไม่ต้องป่วยบ่อยแบบเนี้ย อย่างน้อยๆ3วิธีเนี้ยถ้าคุณทำได้นะ เฟิร์นเชื่อว่าสุขภาพแข็งแรงแน่นอน อย่างน้อยก็ดีขึ้นนะ ดีกว่าคุณไม่รู้เลย มาเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงไปนานเนาะ ข้อแรกเลยก็คือ เป็นรอเรือ ใบ เราจะมาเล่นคำทำไม <laughs> ใช่ไหม ข้อแรกก็คือ โชว์ก่อน นี่ โปรแกรมเราเจ๋ง ข้อ1 รู้จักกายค่ะ กายในที่นี้คืออะไร กายในที่นี้ก็คือ ร่างกายของเรานั่นเอง ทำไมต้องรู้จักร่างกาย เพราะร่างกายเราอะ มี ร่างกายเดียวถูกไหม เสียเวลานิดนึง ไม่ใช่เรียกว่าเสียเวลาดิ ให้เวลากับร่างกายคุณนิดนึงไปศึกษา มันว่า มันทำงานยังไง อวัยวะ เฟิร์นรู้ว่าทุกคนเนี่ยรู้ดีใช่ไหมว่า ถ้าบอกว่าตาทำหน้าที่อะไรก็รู้ใช่ไหม มองเห็น หูทำหน้าที่อะไรก็ฟังใช่ไหม แต่ รู้ไหมว่าส่วนใหญ่ รู้ว่าอวัยวะข้างนอกที่คุณเห็นน่ะ มัน คืออะไร เป็นอะไร ทำอะไรได้บ้าง แต่ ภายในน่ะสิ รู้ใช่ไหมว่ามีอะไรบ้าง แต่ น้อยคนน่ะที่จะรู้จักว่า มันมีหน้าที่อะไรแล้วมันต้องการอะไร ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคีย์มากเลย ถ้าคุณรู้ว่า อวัยวะไหนของคุณทำงานยังไง แล้วมันต้องการอะไร คุณจะเลือก อาหารให้มันได้ถูกค่ะ ซึ่งมันเลยเป็นข้อแรกไงว่าเราต้องรู้จัก ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น ตับอ่ะ ทุกคนรู้ดีว่าเรามีตับใช่ไหม อยู่ข้างขวาเนี่ย ข้างขวาอยู่ไหนนะ อยู่นี่ข้างขวาข้างล่างเนาะ ประมาณ ซี่โครงใช่ไหม ตับทำหน้าที่อะไรคะ ตอบได้ไหม เฟิร์นตอบให้ดีกว่า เพราะว่ากว่าคุณจะตอบเนาะ <laughs> ตับก็คือทำหน้าที่ เก็บพลังงานไว้ใช้ฉุกเฉินนั่นเอง มันมีหลายหน้าที่เนาะ เช่นเก็บพลังงาน สมมุติว่าวันนี้คุณไม่ได้กินข้าว เหมือนคนทำ IF อย่างเงี้ย แล้วคุณมีแรงได้ยังไงใช่ไหม ก็คือตับนั่นเอง มันก็จะใช้ตับก็จะให้พลังงานแทน อาหารที่ไม่กินเนาะ หรืออีกอันหนึ่งก็คือตับช่วย กรองสารพิษ กรองทุกอย่างเลยไม่ว่าคุณจะกินยา กินผลไม้ กินข้าว กินอาหารเสริม กินอะไรก็ได้ ทุกอย่างผ่านตับหมดทุกอย่างค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยย่อยไขมันนั่นเอง เราจะมาบอกทำไมหน้าที่ใช่ไหม บางคนอาจจะไม่อยากรู้ แต่ว่า อยากให้รู้ไว้ว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้าง เพราะว่า มันเป็นของของเราอะเนาะ ถึงแม้จะมีทุกคนก็เถอะ แต่ของเราอะมันมีแค่อันเดียว ถ้าคุณรู้จักหน่อยนิดเดียว คุณจะได้รู้ไง พอมันทำหน้าที่นี้ใช่ไหม พอมันเกิดปัญหาขึ้นมา ก็คือ สมมุติว่า ทำไมคุณถึง มีอาการแพ้ อย่างเช่น แพ้แบบเกิดผื่น เกิดนั่นเกิดนี่ เราก็จะย้อนกลับไปว่า สมมุติบางคนตับมีปัญหา ทำงานได้ไม่ดี กินอะไรเข้าไป มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาจะแพ้ง่ายหน่อย คนถ้าอย่างแพทย์โบราณมาใช่ไหม คนที่แพ้ง่ายๆ เขาจะเริ่มสันนิษฐานละว่าตับคนนั้นไม่แข็งแรงหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่ามันทำหน้าที่เป็น กอง สารพิษ สารเคมีเบื้องต้น ถูกไหมคะ เราพูดถึงตับเยอะเลย <laughs> ต่อไปเป็นไตอะ ยกตัวอย่าง ไตไม่เอาดีกว่า หรือเอาดี เอา ไม่เอา ใครฟังอยู่บ้าง เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจ เช็คก่อนเนาะ เพราะว่าบางทีอาจจะพูดลึกไปหรือเปล่า ถ้าเข้าใจ พิมพ์เข้าใจค่ะ ถ้าไม่ลึกก็ไปต่อเนาะ พูดแป๊บเดียว เข้าใจไหม มีคนยิ้มยิ้ม อมยิ้ม แปลว่าเดี๋ยวเราจะพูดให้ สั้นๆง่ายๆ เข้าใจง่ายๆเนาะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างอีกอันนึง อันนี้เราข้อแรกนะ รู้จักกาย เอาที่แบบ เอาตัวเด็ดเลย ก็คือเม็ดเลือด ทุกคนรู้ใช่ไหม เข้าใจอยู่ โอเคค่ะ ไผ่บอกเข้าใจอยู่ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าร่างกายเราเนี่ยมีเลือด เยอะมากๆ ที่เป็นของเหลวในร่างกาย แล้วมีกี่คนในที่นี้คะว่ารู้ว่าไอ้เลือดเนี่ย มันมีหน้าที่อะไร ตอบได้ไหม เลือดมีหน้าที่อะไร มันก็เหมือนเป็นไหลเวียนในร่างกาย ระบบไหลเวียนในร่างกายใช่ไหม ทำให้เราทำงานต่อไปได้ ซึ่งเลือดเนี่ยก็ยังมีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวอีก เยอะไหม แต่มันไม่สำคัญค่ะ ถ้าคุณรู้ว่า เลือดเราเนี่ยมีแดงขาวก็พอแล้วเนาะ แล้วก็รู้ว่าไอ้เลือดเนี่ย มันมี เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่เป็น ทหาร ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง ถ้าเลือดไม่ดี เชื้อโรคอะไรเข้าไปก็ เราก็พังนั่นเอง ดังนั้นเราเลยต้องรู้ไงว่าร่างกายเรามีอะไรบ้าง เราจะได้รู้ว่า สาเหตุมันอาจจะเกิดจากตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย อยากให้คุณรู้จักร่างกายอันดับแรกเลยเนาะ ถ้ารู้จักร่างกายแล้ว ผ่านแล้ว อาการป่วยมันก็จะเกิดยากขึ้น เพราะคุณจะเป็นหมอเอง สามารถหาสาเหตุเองได้เบื้องต้นว่ามันเกิดจากอะไร หรือว่าอะไรทำงานผิดปกติหรือเปล่า ใช่ไหม อย่างฉี่ไม่ออกเนี่ย ไตมีปัญหาหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ เจ็บท้องเนี่ย เป็นที่กระเพาะหรือเปล่า หรือว่าเจ็บที่ไหนอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยแหละค่ะ ที่จะพูดมาทั้งหมดก็คือที่ต้องรู้ เพราะว่า อย่างน้อยเราจะคัดกรองก่อนเนาะ คร่าวๆว่ามันมาจาก อวัยวะตรงไหนกันแน่ มา ข้อต่อไป ข้อ1ยาวจังเลยเนาะ ข้อต่อไปก็คือ เนี่ย อันนี้เราทำไลฟ์เองหมดเลยนะคะ อยากให้มีภาพไง <laughs> ก็เลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่า คลิกนั่นคลิกนี่ก็เฟิร์นเนี่ยไลฟ์เองทำเองเนาะ ข้อต่อไปก็คือข้อ2 ปิดข้อ1ก่อน รู้จักใจ อ้าว กดเร็วอีก <laughs> รู้จักใจนะคะ นี่ รู้จักใจ หัวใจอยู่ข้างไหน ข้างซ้ายใช่ไหม รู้จักใจ เมื่อกี้กายไปแล้ว รู้จักใจ ข้อนี้สำคัญมาก เหมือนที่เขาว่ากันว่าเนาะว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเครียดนะ ร่างกาย มันรู้ค่ะ เมื่อไหร่ที่เครียดสะสม จะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่หลั่งออกมาเยอะเป็นพิเศษเวลาที่คุณเครียด ก็คือฮอร์โมนคอร์ติซอลนั่นเอง ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะทำให้คุณ แก่เร็วนั่นเองค่ะ และมันจะ นั่นแหละ ถ้าแก่เร็วมันไม่คุ้มใช่ไหม แล้วก็อวัยวะเสื่อม แก่เร็วหมายถึงอวัยวะเราเสื่อมเร็ว หน้าโทรม ทุกอย่างทำงานไม่ดี ดังนั้น ง่ายๆเลย คุณต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็เข้าใจตัวเอง ไม่เครียด ไม่แบกอะไรเยอะเกินไป หลักๆเลย ก็คือที่เราเครียดเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันค่ะ ทำไมถึงต้องอยู่กับปัจจุบัน เพราะถ้าเราอยู่กับปัจจุบันน่ะ มันไม่มีอะไรต้องเครียด มันก็คือตอนเนี้ย ก็คือ enjoy ถูกไหม การที่เราเครียดยกตัวอย่าง อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณ ไปคิดถึงอดีต ไม่ว่าอดีตนั้นมันจะ เป็นเรื่องที่ อะไรนะ มีความสุข หรือเศร้าก็ตาม อย่างเช่น ถ้ามันมีความสุขใช่ไหม คุณไปคิดถึง แสดงว่าตอนนี้คุณไม่มีความสุขสิ คุณถึงจะไปโหยหาถึงความสุขในอดีต ถูกไหมคะ เมื่อไปโหยหาความสุขในอดีต ตอนนี้มันก็เสียไปไง ตอนนี้เราก็ทำใหม่ได้ สร้างใหม่ได้ ครีเอทใหม่ได้ หรือถ้าคุณไปคิดถึงความเศร้าในอดีตอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ล่ะ มันก็หายไปถูกไหม เมื่อไหร่ที่ไปคิดถึงอดีต ปัจจุบันก็ ไม่ได้ทำอะไร เอาเวลาไปคิดถึงอดีต ดังนั้นมันเลยเป็นเหตุว่าเครียด หรือถ้าไปกังวลหาอนาคต อาทิตย์หน้าเดือนหน้ามีตังค์ไหม ปีหน้ามีตังค์ไหมใช่ไหม ก็ยังไม่เกิดอยู่ดี ดังนั้นอยู่กับปัจจุบันมีสติ มันจะลดความเครียดได้เยอะ ฝึกง่ายๆค่ะ นั่งสมาธิเลย ถ้าแนะนำนะ ก็คือง่ายที่สุดเลย ข้อนี้ <laughs> ง่ายสุดแล้วเนาะ ก็คืออยู่กับปัจจุบันรู้จักตัวเองรู้จักกาย เนี่ยค่ะ วิธีหนึ่งในการหลุดจากอาการป่วยเนาะ เพราะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวค่ะ มาถึงข้อ2แล้ว เข้าใจอยู่ไหม ถ้าเข้าใจก็พิมพ์เข้าใจก็ได้นะ หรือกดหัวใจมารัวๆก็ได้นะคะ เสียงดังไปหรือเปล่า ไม่ดังใช่ไหม โอเค เสียงดีเลย แต่เราทำไมเสียงหายไปคนพูดเนี่ย มาข้อต่อไปเลย ก็คือ จะหมดแล้วข้อ3แล้ว ข้อแรกรู้จักกาย ข้อ2รู้จักใจ ข้อ3ก็คือ ข้อนี้เหมาะมากพูดเลย เหมาะกับคนขี้เกียจมาก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ เป็นคนขี้เกียจนะ ข้อ3หาไอดอลค่ะ ไอดอลในที่นี้คืออะไร คุณไปสังเกตเลยว่าเพื่อนพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรเงี้ย ใครเป็นบ้างที่เป็นคนที่ไม่ป่วยเลย หรือป่วยน้อยมากๆ แทบจะไม่เคยเห็นเลย แบบเป็นคนที่แข็งแรง หุ่นดี หน้าตาสดใส นั่นแหละค่ะ ไปดูเลยไปคุยไปถามเลยว่าเขา ใช้ชีวิตยังไง ดำเนินชีวิตยังไงใช่ไหม เพราะว่าเนี่ยมันง่ายที่สุดแล้ว แล้วมนุษย์เราเนี่ยชอบ ทำจากการเลียนแบบ เหมือนตอนเด็กใช่ไหม โตขึ้นมาแล้วก็เลียนแบบว่า กินข้าวยังไงเดินยังไงพูดยังไง ใช่ไหมตอนนี้เราก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะเราเรียนรู้ได้ดีที่สุดจากการเลียนแบบนั่นเอง ไปหามาเลยสมมติว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่มันแข็งแรงมากเลยมันไม่ค่อยป่วยเลย ไปหามาสิว่าวันๆมันกินอะไรบ้างมันเสพข้อมูลอะไรบ้างใช่ไหม วันๆเขามีความคิดยังไง อันนั้นก็ลึกไปหรือเปล่าไม่ใช่ ก็คือไปดูคร่าวๆก็ได้ว่าเขากินอะไรเขาออกกำลังกายไหมนั่นแหละค่ะแล้วก็ไปทำตาม อันเนี้ยง่ายที่สุดคนที่ขี้เกียจยิ้มเลยใช่ไหมเห็นข้อเนี้ยไปหาไอดอล และ นั่นแหละค่ะเรามาถึงข้อ3แล้วโดยที่ไม่รู้ตัวทวนให้ดีกว่าเนาะก็คือข้อ1รู้จักร่างกายตัวเองคุ้มมากถ้าคุณรู้จักนะ ถึงแม้จะเป็นหมอ ไม่ได้เรียนหมอจริงๆแต่คุณเชื่อไหมว่าคุณเนี่ยมีความสามารถในการรักษาตัวเองได้ถ้าคุณแค่รู้จักตัวเอง และรู้ว่าอะไรที่ควรกินไม่ควรกินอะไรที่ทำร้ายเราอะไรที่ไม่ทำร้ายเรา นั่นแหละค่ะง่ายสุดข้อที่2รู้จักใจตัวเองใจเราเนี่ยถูกข้างไหมข้างนี้ข้างซ้ายเนาะ ซ้ายขวาไม่สำคัญเนี่ยรู้จักใจแค่นั้น ง่ายๆเลย now ค่ะอยู่กับปัจจุบันไม่ปล่อยให้มันไปอดีตหรืออนาคต แน่นอนว่าเราห้ามมันไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่รู้ตัวให้จับมันกลับมาอยู่ตรงนี้แล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุด ข้อที่3ก็คือขี้เกียจมากเลยไปหาไอดอลเลยใครบ้างที่จะเป็น ตัวอย่างการเป็นสุขภาพดีได้บ้างทำตามเขาเลยค่ะ ง่ายมากอันนี้ confirm ค่ะแล้วก็เนี่ยถ้าได้ความรู้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้ววันนี้เฟิร์นก็ จะฝากคำคมเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากทุกคนเขาเป็นบิดาการแพทย์ เชื่อเขา แบบเชื่อว่าเป็นคนก่อตั้งเลยเนาะคนค้นพบการแพทย์ แผนปัจจุบันเขาก็คือใครเอ่ย เปิดให้ทุกคนดูก่อน เขาคือ ฮิปโปเครติสบิดาแห่งการแพทย์นะคะเขาบอกว่า อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเราก็ไม่ต้องอ่านเนาะเดี๋ยวแปลไทยให้เลยก็คือผู้ที่มีปัญญาค่ะย่อมรู้ดีว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเองจบอย่างสวยงามสมบูรณ์มากแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปเพิ่นจะมาไลฟ์ทุก จันทร์พุธศุกร์เนาะอย่างวันนี้ก็วันศุกร์ไลฟ์แรกของเรื่องสุขภาพวันอื่นจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันจะเจาะลึกให้คุณเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้คุณมีสุขภาพดีที่สุดทำยังไงก็ได้ให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยแหละ เป็นหมอ คุณนั่นแหละก็เป็นได้เหมือนกัน พอเฟิร์นเนี่ยเรียนมา4ปีเฟิร์นเรียนมา4ปีถึงแม้จะไม่ใช่ แผนปัจจุบันแต่เป็นแพทย์แผนไทยก็เรียนรู้เรื่องร่างกายมนุษย์เรียนรู้การ รักษาโรคมาบ้างบางส่วนเนาะที่ใช้สมุนไพรธรรมชาติบำบัด เราจะมาหาข้อมูลแล้วหาที่เจ๋งที่สุด เจ๋งที่สุดคือของเฟิร์นคืออะไร มีในหนังสือ มีในวิจัยหลายอย่างมากเลย อะไรที่เด็ดๆจะเอามาบอกในเพจนี้บอกให้หมดเลย คุณจะได้รู้สักทีว่าคุณเนี่ยแหละเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโลก ไม่แพ้หมอที่คุณไปหา เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเจ๋งสุดแล้วค่ะ ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย ถ้าชอบนะ หัวใจมารัวๆค่ะ บ๊ายบาย เจอกันเนาะ จันทร์หน้าเจอกัน บ๊ายบาย